บอกรักพี่
อืมหยอดตลอดเลยตั้งแต่บนเครื่องแล้วหยอดไม่พักเลย
โหยนี่โหย เขาโหไล่แล้วข้างล่างอะดีไหมเนี่ย
อยากบอกอะไรนะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่วันนี้ไม่ที่ผมที่มีโอกาสมาเจอทุกๆคนในวันนี้นะฮะทั้งพี่น้องชาวแพร่แล้วก็แฟนๆที่ตามมาจากกรุงเทพด้วยฮะคุณเอาใจไปเลยสุดยอดมาก
นี
โอ้โห สุดยอดมากครับ
่
ครับผม
นี่นะหล่อน่ารักใสแบ๊วๆแอปเด็กนะโอ้ยน่ารักมากเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอไม่ได้ เนี่ย ไม่ค่อยพูดอะแต่ทำตลอดเลยเราเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้
ทิ้งท้ายแล้วลูกถ้าอยู่บนเวทีนานกว่านี้ พี่จะลวนลามมากกว่านี้
ครับผมขอฝากผลงานไปด้วยแล้วกันนะครับ
เริ่มเดินหนี
น้องกลัว
เดินหนี
เพลงใหม่ล่าสุดนะฮะของอาชามีชื่อเพลงว่าสถานการณ์เป็นรองนะฮะยังไงก็ลองไปหาฟังกันได้ครับ แล้วก็ช่วงปลายปีนี้จะมีอัลบั้มแล้วก็มีเพลงใหม่มาแล้ว ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณกระชาครับขอบคุณครับ
น่ารักมากกระชาย AF ค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลย
เปิดไปหอมแก้มพี่ทีหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันทุกเวทีแน่นอน โอ๊ยมีหอมแก้มด้วย
ไม่ได้สิตรงนั้นตาเป็นร้อยเลย
อยากให้ทำไหม อ้าว
ไม่โอ๊ยโบกมือ
ไหนบอกอยู่ที่ดอนเมืองบอกให้ทำอะไรก็ได้ไงแต่ก็ขอบคุณกระชาย AF ค่ะ
ผมไม่ได้เขาไม่ยอมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
แกล้งน้อง น่ารัก
นิสัยดีน่ารักมากนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ